ครับ เรารอส่งน้องกันแตงไม่เป็นไรนะครับ ทุกคนให้กำลังใจแตงคิวด้วยนะครับ นะครับ ฟุตบอลมีแพ้มีชนะกันได้ครับ ไม่มีปัญหาไม่ได้ ไม่ได้ ไม่ได้แบบ ต้องเสียใจอะไรเพราะเด็กๆเขาทำเต็มที่แล้ว อาจจะเสียดายแต่เราไม่เสียใจครับ เด็กๆเขาสุดๆแล้วฮะ แล้วแตงบรรณวัฒน์ของเราก็ เสียสละนะครับ ออกมาด้วยหัวใจที่เด็ดเดี่ยว มายิงประตูเป็นตัวแทนของเพื่อนๆนะครับ ต่อให้ยิงไม่เข้า ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะ มันเป็นเรื่องของการวัดใจ ห้าสิบ ห้าสิบ ทุกคนครับ เราตกรอบมาดามครับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก ที่รอบแปดทีมสุดท้ายครับ โอ้โห นะครับ เรา ไปต่อไม่ได้ครับในรอบรองชนะเลิศ หยุด นะฮะ เส้นทางของมาดามครับ ไว้แต่เพียงเท่านี้ครับสำหรับ ฤดูกาลนี้ฮะ นั่นคือ รอบแปดทีม สุดท้ายครับ เด็กๆไปอยู่ฝั่งโน้นอยู่นะครับเดี๋ยวเขาจะมาขึ้นรถตรงนี้ มาดูกันนะครับ ใช่ครับมา เด็กๆเดินไปนู่นฮะน่าจะเพราะรถเขาอยู่ตรงนี้ รถอยู่ตรงนี้น่าจะเดินมานี่แหละครับน่าจะเดินออกมา เดี๋ยวนี้รถ
เนี่ยอยู่ตรงรถกดปั่นน้อง
ใช่ครับเอาตัวนี้ก่อน เอาแบบนี้นะครับ อืม นะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรครับ
สนามแล้วนะเดี๋ยวน้อง
นะฮะ อ่า มาให้กำลังใจพี่ครับผมถือไม่ถนัดขอบพระคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับ อ่า ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆไม่เป็นไรครับเราไม่เป็นไรสวัสดีครับ มาให้กำลังใจน้องๆกันนะครับแตงอย่าไม่ต้องเสียใจน้องรัก แตงเอ้ย นะครับ ให้กำลังใจนะครับ แตงครับ สู้ๆน้องรักสู้ไหม ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรนะครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร เยี่ยม กาแฟเก่งมากไม่เป็นไรครับกาแฟลูกกาแฟเก่งมากๆแล้ว อยากสู้ๆเก่งมากอยากเก่งมาก ให้กำลังใจน้องกันครับ นะครับ เขาเต็มเต็มที่ที่สุดแล้วครับการยิงจุดโทษเนี่ย มันไม่ได้วัดมาตรฐานว่าใครเก่งหรือไม่เก่งนะครับมันเป็นจังหวะห้าสิบ ห้าสิบฝากครับ เก่งมากลูกเก่งมาก ปอโต้เยี่ยมมากอ่ะตาม ลูกมา เดี๋ยว ไม่ไม่พวกไม่แล้วครับ โอ้ เอาละครับพลิก เยี่ยมมากน้องชายเยี่ยมมากลูก เยี่ยมมากไม่เป็นไรไม่เป็นไร เตะน้องชาย อ่า มันให้กำลังใจแตงกันนะครับใช่ครับ ไม่เป็นไรครับเพื่อนๆ นะครับป้อม สู้ๆนะแฟนคลับให้กำลังใจหนูอยู่นะป้อม พี่ป้อมก็มาดูแลเพื่อนๆครับ
ตอนแรกนั่งดูไลฟ์พี่ต้อม
ครับ
แล้วอดใจไม่ไหวขับรถมาเลยว่ะโอ้จริง
ยอด และ นะ อะไรครับแป๊บนึงนะครับ อ่าเยี่ยมมากเลยนะครับสนุกไหม เอานี้นะครับ มา นะครับ
ตั้มสวัสดีค่ะเอฟ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ซี นะคะ
แตงน้ำตาซึมครับทุกคนเพราะว่าน้องตั้งความหวังไว้สูงฮะแล้วก็ คือผมไม่ไม่คือผมไม่ซีเรียสเลยนาว ถึงมากน้องรักไป คือผมรู้สึกว่า แต่น้องรัก เดิมดีมากทำดีมากน้องรัก ไม่เป็นไรครับ อ่าไป ไปครับไป ไป อ่ะ ครับไป เดี๋ยวผมให้ เอฟ ซี นะครับเดินไปให้ทุกคนส่งตรงนี้แล้วกันครับผมยืด เซ เซสุภกร นะครับ ไม่เป็นไรครับทุกคนเด็กๆคงจะผิดหวังอะไรฮะอันนี้คงหนีแล้วก็ปฏิเสธไม่ได้ นะครับเพราะว่าหยุดเส้นทางฟุตบอลมาดามครับ อดไปโชว์ที่ แพทสเตเดียมนัดชิงชนะเลิศนะครับ ด้วยฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีม สูสีมากๆและก็ต้องชื่นชมดารุณีจากดารุณาจากราชบุรีด้วยเขาเล่นได้ดีฮะสูสีกับเราแข็งแกร่งพอๆกับเรา นะครับแล้วก็ไม่ธรรมดาเลย ไล่ตีเสมอสามสามและเขายิงจุดโทษได้เฉียบคมกว่า ก็ต้องยอมรับแล้วก็ให้เครดิตทางดารุณาครับปรบมือให้กับทั้งสองทีมครับ แล้วก็ อวยพรให้กับดารุณาราชบุรีนะครับ หลังจากผ่านเข้ารอบนะเอาชนะในส่วนของหมอนทองวิทยาไปแล้วก็ ให้ผ่านสู่ รอบรองชนะเลิศจนถึงนัดชิงชนะเลิศให้ได้นะครับสำหรับดารุณาราชบุรีนะครับขอเป็นกำลังใจให้ด้วยก็แล้วกันนะฮะ ในเรื่องของการแพ้ชนะเป็นเรื่องของกีฬาแต่เรื่องน้ำใจนักกีฬาเรารู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยครับ นะครับบอลลูกกลมๆ
เตเตกุ้งแช่น้ำปลาของนาวกับเตนะแม่เขาสั่งมาให้ต่างหากโอเคครับลูก
อืม ไป ไป เอาละครับ อาม <laughs> ออโต้ยักษ์ไปแล้ว ไปแล้วครับ เดี๋ยวค่อยค่อยมาเล่ามาเมาส์กันฮะทุกคน สวัสดีขอบคุณ หนึ่งหมื่นสามพัน ท่านนะครับที่มาชมการ ไลฟ์สดภาคบอลจากทีมงานมูลนิธิปุ้ยฮะ ไปแล้วครับ โอ้โห ไปแล้วครับคุณผู้ชม เดี๋ยวเราไปเมาส์กันฮะ น้องพลอยสวัสดีค่ะลูก อ่า
บรรยากาศหลังแข่งเสร็จนะคะ ก็ เอฟ ซี เหมือนเดิมนะจ๊ะ รอส่งน้องๆ